สวัสดีค่ะวันนี้พบกับรายการเอ้ยไม่ต้องพบแล้วนะ อันนี้คือ ขั้นตอนที่มีคนถามว่าทำไมปิงจมูกสวย จมูกเรียว จมูกเลิศนะคะ ก็คือนี่ค่ะ ขั้นตอนการลิปปีกจมูก จากคุณหมอนะคะ เชิญดูได้เลยนะคะ
จี๊ดที่สุด
จี๊ดที่สุดแต่ว่าเลิศที่สุด
มีใครนางงาม
แม่อลิสเจ้าแม่ช้อนปลา
ช้อนแบบผู้รา
ไม่ต้องสะดุ้งนะครับ
ไม่กรอกแล้วนี่ได้คือว่าโอเคเดี๋ยวดูจัดการเรียบร้อย
แล้วมีถือกระเป๋าเนี่ยยืนรอ สวยไหมยังเห็นสวยสูงหุ่นดี สวยไม่มากแต่ว่าจบอเมริกา
เป็น
ก็รำคาญคนนี้ว่ะ
พัฒนาบุคลิกภาพ
อ๋อเป็นพัฒนาบุคลิกภาพ
เป็นไงบ้าง
เลิศเลิศเลิศ
ไม่ถ่ายทอด
ไม่ค่อยเจ็บนะ แต่ว่ามันจี๊ดเฉยๆ วันนี้นะคะ เราก็ทำหลายรายการไปเหมือนกันก็ ฟิลเลอร์จมูก รีปีกจมูก เติมโหนกแก้ม แล้วก็ตีกรอบหน้าค่ะ
ไอ้บัว
เดี๋ยวคอยดูหน้าใหม่ของปิงนะมันจะเลิศมาก เจอกันความสวยอย่าหยุด บ๊ายบาย